เอาอีกแล้วพี่น้อง
อันเตาน่ะก็จักมือแล้วจังสิซื้อใหม่เนาะ
หันหน้าเข้าเตาไฟเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย อุ้ยหนาวหุ่นเมื่อกี้นี่ล่มมากว่าเพชรสะดุ้งเลย
ยามใดสิซื้อใหม่เตานี่บ่
เออเดี๋ยวค่อยซื้อให้ดอก
บ่มีเงินแล้วข้อยสิไปยืมให้ เขาบ่อึดหม้องยืมเงินน่ะ
เฮ็ดจังกินคลิปนี่
ร้อยสองร้อยเขาให้อยู่ สิแกงเห็ดใส่หมักบวบนี่เด้
แกงเห็ดพี่น้อง
เห็ดเฟือง
แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดใส่บักบวบ เอาพี่น้องมัน
ตำแจ่วกันพี่น้องตำมักพริกใส่หม้อพี่น้อง
<laughs>
อากาศหนาวแท้ๆพี่น้อง
หนาวเฮี้ยงว่าค่อยหนาวสับระบับอยู่นี่เนาะ
น้ำก็สิบ่อาบอีกตามเคยน่ะ
อืมมาสั่งว่า
สิเดือนหนึ่งแล้วสิอาบถ้าหนาวแบบนี้ก็สิเดือนหนึ่งอีหลีเด้พี่น้อง
ค่อยว่า อ๋อข่อยบ่กอดเจ้าเด้ซั่น
ก็บ่เห็นว่าสิบ่กอด
กอดอยู่ว่ะ
กูคืนอืม ลากไปนอนไปห้องได้ก็ลากบ่นอนไปดำ
อืม เหตุการณ์บ้านจักเที่ยบ่นี่
มื้อละห้าเทื่อยามหนาวแบบนี้แฮ่งคัก
<laughs>
บ่มีข้าวเบื่อเด้อพี่น้องมึง ค่ำแล้วนี่มาฟ้าวอยากเฮ็ดฟ้าวอยากขึ้นเฮือนหนาวแม่นหยังดอก มันหนาวมันเป็นตาอยู่ หนาวแห้งๆหนาวเลยเด้อบุ
เกลือ เกลือนะครับไม่ใช่แป้งนัว ใส่เกลือเข้าไป ตามด้วยปลาแดกนะพี่น้องคราวนี้แล้วก็ใส่ปลาแดกเพิ่งเพิ่งซื้อมาเลยนะครับปลาแดก ใส่เข้าไปแม่ อืม ปลาแดก ปลาแดกแกง
ทุกปลาแดกข้อยซื้อมาใหม่แล้วเด้อ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆสีคำข้อไปใส่นี่พ่อใหญ่เบ็ด
ไปร้านค้า
ไปเฮ็ดหยังนี่
ซื้อแล้ว <laughs> สิไปหยัง
เอาอีกแล้วเนาะเจ้าเดี๋ยวเอาเงินให้อีกแล้วเนาะข้อยบอกว่าอย่าให้เอาอีกแล้วเนาะ
เฮ็ดจังได๋ล่ะขออ้ายอ้ายก็ต้องให้
เออ
เศร้ากัก
ร้อยให้กันอีกแล้วเนาะ
เศร้าเศร้าขวดแรงกักแล้ว
มาเด้มาแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำกัน
เอออ่าน มาแล้วเด้ปล่อยเบา ใส่แนวใด
นี่เด้ครับ
เบ้
เบิ่งดูในถุงเสือแล้วแม่นยังน่ะ
ย อันนั้นในถุงเสื้ออยู่ไหน
ยาสูบ
ใส่มาเบิ่งก่อน
ไหน ไหนดูก่อนดูก่อนดูก่อน
อี โอ้ยถ้าได้เอานั่นออกอยู่
โอ้ ยพี่น้องนี่เด้คอยเห็นแล้วนี่ นี่พี่น้อง
อีหยังอีหยังเอ็มร้อย
<laughs> เออ เออ
เอ็มร้อย
เออเบิ่งคอยเปิดเบิ่ง
<laughs>
อืมของแท้พี่น้องเอ้ย
เอาแน่
ของเสียของเสีย
พอพอนอนหลับครับพี่น้องพอกินข้าวเสียบ
พ่อนอนหลับพ่อนอนหลับ
มากอกซะบ้านเออ
<laughs> เอาพี่น้อง ไฟแป้งนัวบัดนี้ ตำแก้วเขียเลียนพี่น้อง นั่งข้างเตาไฟเลย อันนี้กับแบบนี้แหละจักว่าสิห่วยย่ำใด เอาไว้ในเบื้องบรรยากาศแบบนี้เด้อพี่น้องเด้ออาจสิควรเนี่ยจังหน่อยมาทางพี่ก่อนเพิ่นตำแก้วเขียเรียนพี่น้องเลย
ของแซ่บ
แซ่บใส่เข้าไปตำแก้วมะเขือเทศเห็นไหมเสียงก็ยังง่วยยางยังมาเลี้ยงเขาคอกเนาะ
จากหนาวบ่หนาวเราถ้าเบิ่งกันเบิ่งการแต่งตัวแต่ละคนด้วยว่านอยู่เกาหลี
<laughs>
อู้หนาวครับ
แล้วก็ไปเอาถ้วยมาให้ข่อยอีกใบหนึ่งกันนะ
ว่าอาบน้ำเป็นอาทิตย์แล้วน้องเงินอยู่แรงไหนวะ
อืมลึกเลย
เห็นมาว่าเพชรทั้งที่ก็อาบอยู่ได้มือละเทียพี่น้องเลย
นี่แหละเขาเอื้อนว่าช่วงใช้ประโยชน์ให้เป็นเป็นประโยชน์ไอ้เวียด
ลืมว่าอาบน้ำเลยหน่อยก่อนจะนอนรับเลยนะเดี๋ยววะอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะนะ
ประหยัดน้ำมั้ง
ว่าผมบ่เคยนอนหลับเลยเพีย
ตั้งแต่เมื่อตั้งแต่ไทยคนตั้งแต่ยูล่าคนไปเห็นเจ้าอาบน้ำเลย
ถามหาว่าอะไร
อืมไม่เห็นเลย
ไว้ลอยเข้าห้องน้ำอยู่เจ้าบ่เห็นเลยซื่อ
เอาเล่าตะขา
ไงอาบอาบจังไดก็ล้างคิงล้างขาให้สะอาดแผลห่มยังบ่ดำ
อ๋อมันมันหนาวมันบ่แม่นหนาวธรรมดาเด้มันหนาวจนน้ำเย็นคือจั่งอั่น
อืม
น้ำแข็งนี่แหม
ต้มน้ำอาบเอาเอ้ยเป็นไรพี่น้อง
กินกับลวกผักสะเดาเนาะ
มีไปเครื่องแข่งกี้ใส่นี่ก็ซ้ำนี่ก็แล้วแล้ว
เอ้ย
<laughs>
ว่าแล้วน้ำลายแตก
อืมกำลังกระเสียบคักเลย
กินกินหลอดเนาะ
อืม
ของแซ่บเนาะ
กินหลอดอันปิ้งใหม่ๆยักน้อยเนาะยำกรอบๆเนาะโอ้ยบอกมาแล้วไม่เตียกกินจนข้อตันเนาะไอ้นะ <laughs> หายใจบ่ออกที่ตายสิจากพี่น้องก็แหละอืมจังไหนเนาะคนเนากินไปนะพี่น้องหาเลี้ยงเจ้าของไปโอ้เพิ่นถิ่มยังลงน้อยกินซะมาคักแต่บัด
อืม
<laughs>
ปาดกินผักขา
เออ
พาจากต้น
ปาดหอม
หอมแห้ง
เก็บมาจากต้นเลยติเนี่ย
อืม
ไปเก็บเมื่อกี้แล้ว
อืมกินนะ
ก็แซ่บแล้ว โอเคพี่น้อง
เอาสัน เอาไหม
มาค่ะแม่เอาคนห้อนแกงเผ็ดมาแม่มากิน
อืม
บอกกินอีกบะ
กินกินครับ
เรามาเอาทำสวยเห็ดดิ
อืมนั่นแหละงามแล้วอย่าไปจังน้อยเถอะสวัสดีครับพี่น้องครับเออมาพี่น้องมากินน้ำกันบัด
แจ่วมะเกลืน
อืม
ลวกผัก ผักกาด
เลยพี่น้องเลย
หวานค่ะ ขึ้นน้ำไม่ฝรั่ง
อืม ย่ามหนาวเป็นย่ามที่ว่าเป็นผู้ให้ที่สุดเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ ของแซ่บนะ
บ่ขอบ่กินน้ำ
อืม
สิกินลังกล้องบ่ซั่น
อืม
ยังอายกล้องบ่ซั่น
ใส่ดอกพริกเข้าไปแล้ว กินนกกัน
มื้อนี้ซองตักแล้ว ทั้งเหล้าทั้งยาสูบได้พี่น้องบ่ได้มีแต่เหล้าได้ยาสูบนำสูบอยู่เบิดมื้อ น้ำบ่ได้อาบเป็นอาทิตย์ละ บ่กล้าอาบหรอกย่านสะบั้นตายว่าซั่น
อืม
<laughs> บ่กล้าเอาต้มน้ำอาบดิ ถ้าคนอยากอาบ
จะมาเปลี่ยนความยุ่งหน่อย
บ่ฮู้นะ
อืม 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 เอาลูกเห็นยัง อืม ก็ปล่อย อืมเอา เอา มาเด้อพี่น้องเลย ดูว่า อืม หวาน ลวกคอ แซ่บ
หอมเนาะ
อืม
หอมปลาแดก คอยเฮ็ดกับข้าวแต่บ่มีปลาแดกบ่ตายตายตายแท้ๆ
บ่แล้ว
อืม บ่แล้วแท้
ปลาแดกก็เป็นนัวบ่แล้วอีก
ๆอืม
อืม เกี่ยวเคียวลิ้นแบบนี้แล้วหนึ่งปลาคอใหญ่แล้วอืมคือครับ สี่ปลาคอใหญ่แล้วจำลง
เช่าเนี่ยปลาคอใหญ่นะแต่ปลาแซ่บว่ะ
จ้ะ เดี๋ยวจะรุ่นที่ต้มปลาดุกน้ำปลาที่พี่น้องกิน คือปลาดุกมาต้มเป็นตัวเลยต้นแบบ เห็นเอาต้มไก่กัน อืม ปวดแห้งแล้วมัน ไปเรื่องก็จะ วางเสียบ อืมบวมไม่ฟังอ่านเลยพี่น้อง
น่าผักกระดับเลย
อืม
ขมไหมคะ
หรือหนักมั่ว
อืม ขมแห้ง
เอามาขา เดี๋ยวเทียนเมื่อกี้เห็นแบบนี้แล้วมันแตกเนาะ
ผักมันหวานค่ะ
อืม
คือกันเลยกับน้ำมันฝรั่ง รสชาติมันอ่ะ
มันเดียวกันเลยมั้ง ของใบอีตู อืม
อาหารบ้านบ้าน นี่แหละเขาเรียกอาหารบ้านบ้านอาหารบ้านนอก
อืม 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 จะไปลูก เอาน้องขึ้นมาละตันไว้เลยเพราะว่าร่างขาร่างกิ้งแล้ว อืม ขาก่อน
ปิดไฟไว้เลย อืมเพราะมันมืดมันจังยาน บ่มีหยังสิแลลงตะลุมแห้งเป็นหวัดเป็นไออยู่ค่ะ
อืม ว่า ไอ้ที เดี๋ยวไอ้ปิดไฟเป็นอย่างนะ เอา เอาไปไปไป ไปมาเกียร์ลองมึง เปิดประตูเลย
อืม
ว่าแบบนี้ว่าไรพี่น้องเลย ต้องปิดไฟเป็นยากนะไม่ได้บ่กล้าลงไป ไม่อยากจะลงไปเพราะว่ายังยัน ผู้หาก็ดีเลย นี่หมดแล้วแม่เนาะ ก็ได้
จ้า กินอยู่เบิดมือค่อยก็ได้
เนี่ย
เขาก็เหนียวเหนียว
นี่ครับ
ดีค่ะ